สวัสดีครับเซลทีนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการใช้งานรถ Outlander PHEV อี วี แบบง่ายๆนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ สวัสดีครับนี่อาจารย์ตูนครับผม
ครับครับ
รบกวนอาจารย์ตูนแนะนำการใช้งานการขับขี่เบื้องต้นและการชาร์จไฟแบบง่ายๆครับ
เอางี้ดีกว่าผมจะมาพูดถึงจุดเด่นก่อนดีกว่าจุดเด่นของตัวที่เป็น
ได้ครับ
plug-in hybrid ของตัว Outlander เนี่ย
ครับ
ความพิเศษของเขาเนี่ยมันมี Quick Charge ในตัว
อ๋อมี quick charge ในตัวครับผม
อ่าความ Quick Charge ในตัวเนี่ยมันมันทำให้เราขับรถได้ง่ายขึ้นโดยที่คุณเดินทางแล้วไม่ต้องไปกังวลเรื่องการชาร์จไฟ
ครับ ครับผม
อ่าซึ่งในความพิเศษของเขาเนี่ยเขาสามารถชาร์จตัวเองได้ถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเท่ากับว่าคุณสามารถที่จะไม่ต้องกังวลในตอนเช้าว่าคุณจะมีไฟวิ่ง
ครับผม เรื่อง ตอนเช้า
อี วี ไหมหรืออะไรมีเลยปกติครับ
ครับผม ไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อครับผม
ไม่ต้องกังวลเลยครับผม แนะนำครับการใช้รถคันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เหมือนมือถือ
ครับผม
มือถือคืออะไรเวลาที่ไฟมันพร่องลงมา ห้าสิบ หรือสี่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จครับกดชาร์จกดปุ่มชาร์จได้เลย
ชาร์จได้เลย ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อม
ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าอย่างนี้ครับการที่คุณไม่ชาร์จจะเสื่อมเร็วกว่าชาร์จ
โอเค
ต้องบอกนี้ก่อนเนาะเพราะแบตลิเธียมเนี่ยมันต้องเป็นการที่มีกระแสไฟหมุนเวียนมันถึงจะทำงานได้ดีนะครับในอุณหภูมิที่ร้อนจะกระจายไฟได้ดีอีกนะครับโอเคถัดมานี่นะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม
รถรถนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันไม่มีไม่มีเฟืองเกียร์
ครับ
อ่ารถคันนี้เป็นเกียร์เขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเกียร์ไฟฟ้า โอเค
อ่าเหมือนกันที่ว่าคุณเคยเล่นรถบังคับวิทยุไหม
เคยครับ
หมุนเดินหน้าหมุนถอยหลังแค่นี้
ครับ ก็กดกดขึ้นกดลง
ใช่ใช่
โอเค
นั่นคือการทำงานของซิงเกิลเกียร์โดยที่คุณไม่ต้องไปพะวงว่าเฮ้ยเรารถเราจะมีอัตราทดรอบไหมหรือว่าเฮ้ยเราต้องมีซ่อมเฟืองเกียร์ไหมไม่จำเป็น
อือฮึไม่จำเป็น
รถคันนี้จะวิ่งโดยมอเตอร์ไฟฟ้าทุกครั้งที่สตาร์ทนะครับ
ครับผม
ส่วนเครื่องยนต์จะทำงานตอนไหนเครื่องยนต์ทำงานสองรูปแบบครับ
อ่าฮะ ครับ
อันแรกเลยที่เรียกว่า series mode อ่าทางมิตซูเรียก
อือฮึ
series mode เพราะคือการทำงานแบบร่วมร่วมคืออะไรมอเตอร์วิ่งไปเครื่องยนต์ชาร์จไปกับแบต
ร่วม โอเค
นะครับอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า parallel mode parallel mode คืออะไรเครื่องยนต์ส่งกำลังไปที่ล้อเพิ่มขึ้น
ครับ อือฮึครับผม
นะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดม้าเนี่ยจะส่งกำลังไปที่ล้อหน้าเพิ่มขึ้นซึ่งมีมอเตอร์ด้านหน้าอยู่ที่แปดสิบสองม้าอยู่แล้ว
ครับ แปดสิบสองม้าอ่าฮะ
อ่า
แล้วเครื่องยนต์กี่ม้าครับ
กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
เครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ มอเตอร์ล้อหน้า แปดสิบสองม้า
ครับผมเท่ากับว่าใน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 ตัวหน้าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบม้าเนี่ยสบายๆ
โอเค ครับผมครับใช่ครับ
ในการใช้งานนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ด้านหลังนี่คือเก้าสิบห้าม้านะครับซึ่งเบ็ดเสร็จทั้งหมดรวมกันคือสามร้อยห้าม้า
เก้าสิบห้า สามร้อยห้าม้าโอเค
ครับผม การใช้งานแบบ Parallel Mode เนี่ยมันจะมีอยู่สองรูปแบบ
ครับ ครับ
รูปแบบแรกคือการใช้โหมดสปอร์ตนะครับแต่โหมดสปอร์ตต้องบอกก่อนว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตยังไงก็แล้วแต่คุณจะขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักทุกครั้งที่รถคันนี้เคลื่อนตัวไม่ว่าโหมดไหนก็แล้วแต่จะทำงานด้วยไฟฟ้า
อือฮึ ครับผม ครับผม
แต่ทันทีที่มีการแปรผันแปรผันคือการที่คุณกดคันเร่งแรง
อือฮึ
มันก็จะมีการที่กินไฟเยอะขึ้นเครื่องยนต์จะทำงานในการที่ชาร์จไฟกับแบตเตอรี่พร้อมทั้งส่งกำลังไปที่ล้อ
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
ทำให้คุณมีแรงม้าและอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้น
ครับผม
อ่า
อือฮึ
ที่สำคัญคือคันนี้เป็นแบบเคลื่อนแบบ four wheel all wheel drive control นะครับ ซึ่งขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมอเตอร์ด้านหน้าด้านหลังทำงานพร้อมกันเลยเนาะไม่มีการแยก
ครับ
จะทำงานคู่กันตลอดเวลาปึ๊บไปเลยเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ช่วยให้คุณคุมรถบนถนนได้ง่ายขึ้นเพราะเป็น all wheel drive ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีโหมดความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ
ครับ
นะครับ ที่เราเรียกว่า Super All Wheel Control นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณควบคุมรถได้ง่ายขึ้นเวลาคุณเข้าเลี้ยวโค้งแรงเท่ากับว่ามันจะช่วยในการตัดกำลังเพื่อป้องกันล้อสลิปออกหรือการลื่นไหลออกไป
ครับผม อือฮึครับผม
นะครับ รถคันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแปรผันแค่หน้าหลังนะแปรผันซ้ายขวาด้วย
ครับ อ๋อ
อ่าพูดง่ายๆว่า
การผ่านทั้งซ้ายขวา
หน้าหลัง
หน้าหลัง
ซ้ายขวาแปรผันหมด
ซ้ายขวา โอเค
เท่ากับว่าคุณจะคุมรถได้ง่ายขึ้นในการใช้งานครับผม
ครับผม โอเคขอบคุณอาจารย์ตุลนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอธิบายการใช้จอยสติ๊ก
อ่า ขอบคุณครับ
กับฟังก์ชันภายในรถยนต์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ